ครับ คุณพี่เป็นอะไรมา
ปวดเอวค่ะ
พี่ผู้หญิงเสื้อแดงเป็นไร
ปวดเอวค่ะ
พี่ผู้หญิงเสื้อน้ำตาลเป็นไง
เออเป็นที่ชาที่สมองข้างนี้ตีบไปทั้งนั้นแล้วก็ตามองไม่เห็นค่ะ
เอาเอาจี้ตาหน่อยสิพี่หลับตาจี้ตาดู นึกถึงหลวงพ่อปานหลวงปู่ดูนะ รุ่นแรกทั้งคู่เลยนะอธิษฐานเอา ทำคนละสามร้อยก็ได้
ค่ะ
เอ้า
ยัง
เปิดตาดู ลบ ลบ ลบไหมมองไกล ดีขึ้นยัง
ยังยังผ้าอยู่
ต่ออีกทีนึงแล้ว เออ ไอ้โหงอสุรกาย ปอบ งูเห่าดำเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเอาแค่นี้ แล้วก็เด็กสองคนด้วย เนี่ยทั้งคู่เลยรวมกันไปเลย ไปทำทีเดียวคนละสามร้อยสามร้อย ปล่อยปลานะเนี่ยอันนี้ต้องเป็นปล่อยปลาทั้งคู่นะไปซื้อปลาที่หน้าเขียงนะ ปลาอะไรก็ได้ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เป็นไร คนละสามร้อยสามร้อยแล้วอุทิศตามที่ผมบอกนะเอ้า ลบไป ดูชัดไหม ดีขึ้นยัง
อ่าแจ้งแล้วค่ะ
ตาแจ้งแล้ว
ค่ะ
ตาแจ้งก็คือตาสว่างแล้วถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ แต่เป็นชาตรงนี้เยอะมาก เพิ่งออกจากโรงพยาบาลด้วย
ที่นี่ไม่ใช่ที่ทำสายตาประกอบแว่นนะเดี๋ยวพวกพี่จะเข้าใจผิดคือบางทีผีเขาสิงอยู่เข้าใจไหมเราก็เอาลูกอมอุทิศให้ผู้ผีปีศาจเขาเขาคลายๆตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
เราก็มองเห็นชัดเห็นไหมจากตามองมองไม่ไม่ชัดใช่ไหมพี่
ค่ะ
ตอนนี้เห็นชัดเลยใช่ไหม
เห็นค่ะ
โอเค เนี่ยคนชอบให้ผมทำตาอยู่เรื่อยเลยผมไม่ใช่หมอนะไม่ใช่ร้านสายตาประกอบแว่นนะผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ เอ้า เดี๋ยวเคาะหลังให้ปึ้งปึ้งปึ้งอ้าว
อันนี้เขาเป็นมานานแล้วเขาเดินไม่ได้ถึงคราวนี้
เดินเดินได้ยัง
สะโพกเขามันติดล้างขาเนี่ย
เดินได้ค่ะ
ตรงแล้วนะที่สะโพกตรงแล้วนะ
เนี่ยเนี่ย
เสกแล้วไม่ต้องไปกังวล เนี่ยตรงหมดแล้วไปทำบุญอย่างที่ผมบอกอ้าวเอาเอาเอาโทษนะพี่นะ
อ่า
แขวนคอเพื่อนหน่อยนะ
อ่ะ
เออ
ไม่หายที
อ่ะพี่เดินก่อนพี่เดินก่อนอ่ะพี่เดินก่อน
เป็นมานาน อืม
อ้าวตัวตรงแล้วน่ะหน้าผ่องเลย
จะลุกเหรอคะ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
แดง
สาม
เอาละสิ
อ่ะเดินมั่งเดินมั่ง
เป็นอะไรคะเนี่ย
เอาน้ำ
ไปลง
เออ
เออเช้าวันนี้ไป
โล่งไหม เพราะว่าเขาเดินไม่ได้อาจารย์เขาเดินไม่ได้นานหลายวัน
เอาลุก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 เลยลุกเลยลุกเลย
ลองลุกดู
ลุกเลยพี่อ้าวมาเดินเลย กระดูกตรงแล้วไม่มีอะไรอย่าไปกังวลเห็นไหม กระดูกเขาเคลื่อน
อะไรเขาเดินเคลื่อนมากเขาเดินไม่ไหล
ใช่เขาเคลื่อนสามท่อนผมเสกตรงหมดแล้ว
เมื่อกี้พอเคาะแล้วมันเหมือนกับมันวิ่ง
เข้าที่ใช่มันเข้าที่
เดินไปดูสิ
อ้าวเขาเอาเดินก่อนเดินก่อนจะได้รู้ว่า
ปกติเขาเดินไม่ก็ได้เขาเดินเลี่ยง
เออ เห็นไหมเนี่ยเดินคล่องแล้วนะ
ไปเดินไหนไม่ได้ก็เลยอยากว่า
เนี่ยหายแล้วไม่มีอะไร อ้าวหันหลังสัมภาษณ์หน่อยเป็นอะไรมา สัมภาษณ์เนี่ยพี่ผู้หญิงเนี่ย
อ๋อปวดหลังค่ะ ปวดหลังแล้วมันร้าวลงขา
เออเห็นไหม
เอาเป็นมาก
แต่พอตอกลงไปแล้ว
เป็นมากี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วค่ะ เพราะเหมือนกระดูกสันหลัง
เมื่อก่อนเขาเดินไม่ได้
ข้อหกมีปัญหา
เออแล้วเมื่อกี้ผมเสกให้ ช่วยฟรีหรือเปล่าเนี่ยทั้งคู่เนี่ยช่วยฟรีไหม
ช่วยฟรีค่ะเพราะอาจารย์ตอกลงไปแล้วเหมือนกับมันวิ่ง
แล้วตอนนี้เดินปลอเลยไหม
เหมือนมันวิ่ง ดี
หายปวดเลยไหม
หนูไม่ค่อยไม่ค่อยปวด
นี่อยากมันมันยังชาอยู่
เออเดี๋ยวจะทำซ้ำนะแป๊บนึงนะ
มี
เนี่ยมันชา
ลงแล้วนะ
หายปวดเลย
อ้าวเสื้อแดงนี่
หายปวดแล้วค่ะ อันนี้สิบ หายปวดเลย
ได้
อ้าวโชคดีนะ
เอวอยากให้ซ้ำสองปีแล้ว
อ้าว ทำตัวพี่ก่อน
ได้ซ้ำ
ปอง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 
อ๋อนี่แหละตรงนี้แหละ
อืมรู้แล้วรู้แล้วนี่แหละเบื้องบนเขาบอกให้เคาะตรงนี้
มันไม่หายเลยเนี่ย
อ้าวเดินดู เดินดูเดินก่อน
อันนี้ให้เขาด้วยนะ
ห่วงตัวเองก่อนอย่าไปกังวล อะไรอาวรจริงๆ
ก็สงสารเขาเขาไปไหนไม่ได้
เขาหายแล้วเราเนี่ยแหละ เป็นยังไงหายยัง
หาค่ะเดี๋ยวมันชาตรงนี้
เออ ดีแล้วไม่มีอะไรแล้วแต่นี่โล่งแล้วนะ
ค่ะ
อ้าวไปเที่ยวต่อนะ
ดีขึ้นแล้วค่ะค่ะ
ไปเที่ยวให้สนุกสนาน
ค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีนะเดินทางปลอดภัยอ่ะ เออ